สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด เหนือภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะศิษย์เศร้าสิ้นแล้วหลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมเกจิชื่อดังวัดโนนแกดเมืองศรีสะเกษค่ะหลังอาพาธหนักด้วยโรคชราละสังขารอย่างสงบสิริอายุรวมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแปดสิบแปดวันอาทิตย์ที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าพระครูโกวิทพัฒนโนโดมหรือหลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมเจ้าอาวาสวัดศรีธาตุหรือวัดโนนแกดตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษได้ละสังขารแล้วด้วยโรคชราเมื่อเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตรงกับวันพระใหญ่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนยี่ปีจอสิริรวมอายุได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแปดสิบแปดวันที่โรงพยาบาลกรุงเทพสำหรับหลวงปู่เกลี้ยงเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสายกรรมฐานทั้งแนวทางปฏิบัติของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ใหญ่แห่งภาคอีสานได้รับการถ่ายทอดพุทธอาคมศึกษาเรื่องสมุนไพรรักษาโรคและวิชากรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่านเป็นที่เลื่องลือกันว่าท่านมีความพิเศษสามารถนิมิตบันดาลหากมีผู้คนไปไต่ถามเรื่องต่างๆเพียงแค่ยกขันห้าบูชาคุณครูและบอกถึงความจำเป็นให้ท่านท่านจะตอบตามนิมิตบันดาลส่วนใหญ่เป็นไปตามคำถามทุกประการการรู้เห็นเป็นสิ่งเหนือวิสัยของคนทั่วๆไปที่ไม่สามารถรู้เห็นได้แต่หลวงปู่เกลี้ยงมีสิ่งเหนือสามัญวิสัยสามารถบอกเรื่องราวต่างๆได้จะทราบว่าจะแก้ไขอย่างไรจนเป็นที่เคารพของคนทั่วไปทั่วประเทศร่ำลือว่าท่านวาจาสิทธิ์อย่างรู้ฟ้าดินแม้แต่นายสุชาติตันเจริญอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนักการเมืองชื่อดังยังมาบวชเงียบที่วัดบ้านโนนแกดเพื่อฝากตัวเป็นศิษย์และศึกษาธรรมหลวงปู่เกลี้ยงเกิดที่บ้านกั้นเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นบุตรของนายบุญมีนางผิวคุณมานะมีพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนในช่วงวัยเด็กได้ศึกษาในโรงเรียนวัดบ้านโนนแกดจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่และเรียนต่อมัธยมศึกษาปีที่สามจบในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยหกสิบหก และทำงานช่วยสอนหนังสือแทนครูโรงเรียนบ้านโนนแกดสอนได้สองเดือนก็ย้ายไปช่วยสอนที่โรงเรียนบ้านโพลงตำบลไพรบึงอดีตขึ้นกับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษเป็นเวลาสามปีหกเดือนและท่านก็ไปสอบนักธรรมตรีที่สนามหลวงซึ่งมีพระสัมมเนรไปสอบจำนวนสี่สิบเจ็ดรูปปรากฏว่าหลวงปู่เกลี้ยงและภิกษุสงฆ์สอบผ่านแค่สองรูปเท่านั้นจากนั้นก็เรียนต่อนักธรรมโทที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ในช่วงนั้นจำต้องลาสิกขาบทเพื่อเกณฑ์ทหารจากนั้นท่านได้อุปสมบทอีกครั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่วัดบ้านแทงตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษโดยมีพระเกษตรศิลาจารย์วัดเจียงอีศรีมงคลวรารามตำบลเมืองใต้อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นพระอุปัชฌาย์หลังจากอุปสมบทแล้วมีผู้คนที่ล้มป่วยไปรักษาโรงพยาบาลไม่หายแต่หลวงปู่เกลี้ยงได้ให้รักษาโดยใช้ยาตำรับแพทย์แผนโบราณจนหายเจ็บป่วยจนเกิดแรงศรัทธาทั้งนี้พระครูประภัสสรสุตกิจหรือพระมหาเฉลิมชัยประภัสโลเจ้าคณะแขวงบ้านช่างหล่อเลขานุการรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหารและรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงหลวงพ่อรวยในฐานะเป็นหลานได้แจ้งข่าวการมรณภาพหลวงปู่เกลี้ยงเตชะธัมโมวัดบ้านโนนแก่เกจิดังเมืองศรีสะเกษละสังขารด้วยโรคชราสิริอายุรวมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแปดสิบแปดวันพระครูประภัสสรสุตกิจหรือพระมหาเฉลิมชัยพร้อมญาติโยมได้นำสังขารหลวงปู่เกลี้ยงไปตั้งบำเพ็ญกุศลในวันจันทร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีถวายน้ำหลวงสงศพณศาลาการเปลี่ยนวัดโนนแก่ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเวลา สิบเก้านาฬิกาพิธีสวดพระอภิธรรมค่ะ